ดักปลาติดแมวซะแล้ว ทำท่าติดน้ำแล้วด้วย เหมียว โห หิวเหรอ เหมียว เขามากินปลาเหรอ เหมียว ทำท่าผอมจังเลย ดุด้วย เหมียว เหมียว เดี๋ยวข้าวให้กิน เดี๋ยวข้าวให้กินเนาะ หิวเปล่า เหมียว ไปเดี๋ยวไปเอาข้าวให้กิน ทำท่าติดทำท่าหิว เอาข้าวให้กิน ดุด้วย เหมียว หิวเปล่า ไปเอาข้าวกินก่อน ข้าวมาแล้ว ข้าวมาแล้วเหมียว ข้าวมาแล้วเหมียว ข้าวมาแล้วครับ อยู่ไหนอยู่ข้างใน แก้ก่อน เป็นที่ดักปลาครับ ผมดักปลาการออกจากสระ
แย่แล้วบ้าง
ติดน้ำเปล่ามาดู เดี๋ยวเรามาดูที่ว่ามันจะกินไหม มันจะกินหรือมันจะกัด มันเป็นแมวป่า ปลาทูครับปลาทูหอมๆเลย มาดูกันนี้มันจะกินมันจะกัดผม
มีเปล่านะ
เหมียว เหมียว นี่ข้าวนี่
มีข้าวจะไป
กินข้าวก่อน
พาโน่น ไปเสือกลึกๆหน่อยดิ
มันตกใจเหมียว นี่ปลาทูปลาทู เหมียว
เนี่ย
ปล่อยมันดิ
เรื่องมันจะตาย
นี่ปลาปลา หอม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  เออดมดิกินดิ มา เหมียว
อาจารย์ข้าวเสือกลึกๆแล้ว
มันตกใจ เหมียวนี่มา เหมียวมานี่ข้าวก่อน เร็ว ไม่ต้องกลัวเนาะ กินข้าวก่อน
กว้างเอื้อมจับปากกินข้าวนะ
นี่ปลาทูหอมหอม นี่ปลาทูนี่ เออกินก่อนกินก่อน งับงับนั่นแหละเออกินแล้วเว้ย กินแล้วกินแล้วกินแล้ว มันกินแล้วมันกินแล้ว มันเมื่อกี้มันยังดุเลยตอนที่มาที่แรกยังดุเลย ขู่ฝนมากินข้าวนี่เร็ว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  มาเร็วกินข้าวเร็ว นี่ กินข้าวก่อน เออนั่นแหละ เฮ้ยมันกัดนิ้วกูแล้ว นี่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  เอาป่ะ กินใหญ่เลยครับ โอ้ย อีห่าแม่งกินไม่รู้เรื่อง
กัดไง
นี่นี่กินในจานเลย ดูแม่งกิน มันไม่เหมือนแมวบ้านอ่ะ มันคิดว่าอาหารแน่เลยนิ้วกูเนี่ย โดนเข้าแล้ว มันจะกินนะครับมันได้กินอ่ะแต่มันงับไม่เป็น มันงับไม่เป็นมันงับนิ้วเลยมันงับนิ้วเลย มันงับนิ้วเลยมันเคยอยู่แต่ป่าครับ มันได้กินหอมๆก็งับ มันงับนิ้วเลยถ้าเป็นแมวบ้านมันจะเลียครับ แต่นี่มันงับนิ้ว มันงับนิ้ว โอ้โห จริงๆเลย ปลากูเข้าแล้ว ปวดเลย กัดนิ้วกูเลย มันกินข้าวเดี๋ยวมันก็มีแรงเดี๋ยวผมจะปล่อยมันไปแล้ว มากินนอกมาเร็ว มาเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้ม มากินนอก เออกินนอกเนาะกินนอกกินนอก นี่เออกิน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 เลย ไอ้ห่า กินนิ้วกู เลือดช่างเลย มันกินไม่เป็นครับถ้าเป็นแมวบ้านเราให้มือเอาให้มันงี้ปุ๊บ มันจะกินในมือปุ๊บปุ๊บแต่นี่มันกัดนี่เดี๋ยวบาป มันหอมมัน น่ารักเลยครับพร้อม น่ารักเลย เพิ่งตื่นเลยตื่นแล้วก็มาเลยครับ เขาโทรบอกว่าแมวติดไอ้งูผมดักไว้ในบ้าน ความกินไม่เป็นของมันครับมันกินจานข้าวเลย แมวกินอย่างนี้เพื่อนที่ เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นอะไรครับเป็นหมาเป็นแมว เราให้ข้าวมันครับ จากมันดุร้ายมันก็ไม่ดุร้ายแล้วครับ แต่เหมือนคนนะบางทีอะคนเราอะ สนิทกัน เคย เลี้ยงข้าว มา ยืมเงินช่วยเหลือครับแต่แหวงกัดเราได้ครับแต่แมวครับมันก็กัดมันขู่ทีแรกครับมันขู่ทีแรกเพราะมันได้กินอิ่ม มันก็ไม่กัดเราแล้วครับ มันก็หากินครับแมวก็หากิน น้องสารผอมเลยครับผอมเลย แมวป่าครับ กินได้เยอะเลยตัวน้อยเดียวกินหมดจานเลย นี่ปลา นี่ปลา ปลา นี่กินปลาก่อน ดมดิ มาบ กินได้ กินได้ กินเยอะเลยครับ เชื่องมาแล้ว โอ้ พุงยังใหญ่เลย ขอจับพุงหน่อย พุงเบ้อเริ่มเลย มันจะพุงแตกเอาเปล่า โอ้โห เหมียว อิ่มสิ พุงยังใหญ่เลยเนี่ย กินได้ กินได้ กินให้อืดไปเลย กินให้หมดไปเลย เดี๋ยวเอ็งเข้าป่าเอ็งจะได้กินไหมเนี่ย เอ็งเข้าป่าเอ็งไม่ได้กินอย่างเงี้ยนะ ถ้าหิวอีกก็มาติดไอ้โง่ใหม่ เนาะ เดี๋ยวมาให้ <laughs> อิ่มนะครับ อิ่มแล้ว ไปแล้ว ไปเลย บ้านอยู่ไหน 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 ที่ตอนแรกจะขู่แปดแปดแปดอยู่เลย ตอนนี้เชื่องเป็น มานี่มา เนี่ย เออ กินน้ำเหรอ มากินน้ำ กินน้ำเปล่า มาเถอะ อุ้มกินน้ำ เออ ไม่ต้องขู่ อย่ากัดเด้อ มากินน้ำก่อน นี่น้ำตรงนี้นี่ น้ำที่สระ กินน้ำก่อน กินน้ำดิ กินน้ำดิ เมื่อกี้ยังจะขู่ทีนี้อ้อนเงี้ยวเงี้ยวแล้วเหรอ โอ้โห กลายเป็นแมวเชื่องไปแล้วครับ แมวป่า เป็นแมวบ้านไปแล้ว อ้อนเลยมึง เอาไปเลี้ยงไม่ได้ มีแมวแล้ว เดี๋ยวมันกัดเอง เนาะ ถ้าพรุ่งนี้หิว มาติดใหม่ เออ เดี๋ยวมากินเนาะ เดี๋ยวมากิน เดี๋ยวมาดู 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 ไป วันนี้ไปก่อนแล้ว ไป ไปนะ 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 กินเกือบหมดเลยครับ ไปนะ ไปแล้ว ดูมันครับดูมัน เหมียว เหมียว ไปนะ เหมียว ไปนะ หอบหอบเหนื่อยเหนื่อย แต่มันมีครับมันมีเหมือนผมมันมีเหมือนแมวเนี่ยขนแมวเนี่ยมาถู หรือเป็นตัวนี้ก็ไม่รู้ที่ยังเข้าไม่ได้ มีขนแมวติดหลักของอยู่ ไปแล้ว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  เดี๋ยวไปต้องมาทำงานแล้ว เนาะ ไปแล้ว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  คนละตัวกับตัวก่อนกินเลยนะมึงเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว ยังระแวงอยู่นิดหน่อยครับต้องตกใจบางที เพราะเป็นแมวป่า ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว น่าสงสารอยากไปเลี้ยงก็อยากครับ ดูมองดูมองบาย เหมียว เหมียว บาย ดูครับ ปากเขาจะหอบเหมือนหมาเหมือนเสือเลยครับไม่เหมือนแมวบ้านเลย ให้ดูให้ดู เห็นไหมเห็นไหม ปากเขาจะอ้าเหมือนเสือเลยครับ เขาไม่เหมือนแมวบ้านนะ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วครับผมไปก่อน ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยว ถ้าพรุ่งนี้มันหิวมันมาใหม่ผมก็ค่อยเอาข้าวมาให้มันกินใหม่ถ้ามันติดไอ้โง่นะ มันหิวมันน่าจะหิวครับ มันไม่มีอะไรกินครับ น่าสงสารจะไปเลี้ยงไม่ได้ มอง มันมองผมใหญ่เลย มันมองตามครับ มันคงจำอะมือนี้มันหิวมันมีคนให้ข้าวมันกิน มองเลยครับ มันมองเลย อยู่นู่นมันก็มองครับ มันมองเลย มันจะตามมา เหมียว มันมองใหญ่เลยครับ มันเป็นลูกแมวด้วย มันมองใหญ่เลย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เดี๋ยวผมซูมให้ดู จะเห็นป่ะไม่รู้นะ นะ มันนั่งมองอยู่ครับ มันนั่งมองอยู่ เหมียว ไปแล้ว ไปแล้ว ผมไปแล้วครับ